สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านพักส่วนตัวย่านงามวงศ์วาน จะพามารีวิวงานหลังคาผ้าใบ Shade Sail ที่มีรูปทรงอิสระคล้ายใบเรือ เหมาะกับพื้นที่เปิดโล่ง ใช้โครงสร้างน้อย เน้นพื้นที่กันแดดได้มาก และยังสามารถออกแบบให้เข้ากับสถานที่นั้นๆได้อย่างลงตัวค่ะ ผลงานที่เห็นอยู่นี้ใช้ผ้าใบ Coated พี วี ซี สองผืน ขนาด สี่สิบแปด ตารางเมตร และ สามสิบ ตารางเมตร ติดตั้งในลักษณะซ้อนกันเพื่อประสิทธิภาพในการป้องกันแดดฝน และเพิ่มความโดดเด่นสวยงามค่ะ ส่วนของวัสดุผ้าใบ Coated พี วี ซี นำเข้าจากยุโรป ผลิตจากเส้นใยโพลีเอสเตอร์คุณภาพสูง สามารถรับแรงดึงได้ดี เคลือบสารกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน ยู วี และเชื้อรา อายุการใช้งานทนทานกว่า สิบ ปี และยังมีคุณสมบัติในการป้องกันไฟลามอีกด้วยค่ะ ในส่วนของการติดตั้งผ้าใบ Shade Sail หากพื้นที่หน้างานลูกค้ามีจุดยึดที่แข็งแรง และเหมาะสมกับขนาดของผืนผ้าใบอยู่แล้ว ก็จะสามารถติดตั้งแป้นห่วง เพื่อเป็นฐานเข้ากับจุดยึดโดยใช้สเกนและอุปกรณ์เสริมเพิ่มระยะต่อเชื่อมเข้ากับห่วงมุมของผ้าใบได้ทันทีค่ะ ในกรณีหน้างานไม่มีพื้นที่เจาะยึดที่แข็งแรงเพียงพอ สามารถเสริมเหล็กหรือตั้งเสาเหล็กเพื่อติดตั้งได้ค่ะ ทั้งนี้ก่อนการติดตั้ง ควรมีช่างผู้ชำนาญสำรวจหน้างานเพื่อประเมินการติดตั้งที่เหมาะสมก่อนนะคะ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ที่จะให้ร่มเงากับพื้นที่เปิดโล่งได้อย่างมีดีไซน์สวยงามลงตัวกับทุกสถานที่ หลังคาผ้าใบ Shade Sail เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจค่ะ